ถ้ามีเกมไหนที่สามารถนิยามคำว่าไม่ตาย แต่ก็ไม่เคยมีชีวิตเหมือนเดิม Team Fortress สอง คือเกมนั้นครับ ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ ที เอฟ สอง ที่ยังไม่ตาย แต่ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน ที เอฟ สอง คือปรากฏการณ์เกมยิงแบบคลาสสิก ที่ไม่ต้องมี Battle Pass ไม่ต้องมี skin แพงเวอร์ แต่คุณมีทีม มีเพื่อน และมี engineer วาง sentry ทุกที่ แค่นี้นะครับก็เพียงพอที่จะมีความสุขไปได้ทั้งวัน
บอทยิงแม่นขนาดไหนนะครับ
Bots shoot and kill people.
Posters can regularly be seen conspiring to
But sometimes they don't. They ignore other bots.
แต่เวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า ทีมพัฒนาเงียบ บอทถล่มเซิร์ฟ ผู้เล่นเก่าๆเริ่มทยอยจากไปทีละคน หลายคนบอกว่า ที เอฟ สอง ตายแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังหายใจอยู่ แต่แค่ไม่มีใครฟังเสียงมันเท่านั้นเอง เพราะสิ่งที่ทำให้ ที เอฟ สอง ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่วาว แต่ก็คือพวกเรานี่แหละ คนที่ยังสร้าง map ใหม่ ทำ mod แอนิเมชันทำ fan art ยังเข้าไปเล่น payload กับเพื่อนที่ไม่รู้จัก ยังหัวเราะเวลา spy ทำอะไร fail fail แม้ผู้พัฒนาอาจจะลืมพวกเราไปแล้ว แต่ผู้เล่นไม่เคยลืม ที เอฟ สอง มันอาจไม่ใช่เกมที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันคือเกมที่เรารัก แต่บางทีความหวังที่แท้จริง อาจจะไม่ได้รอให้วาวกลับมา แต่อยู่ที่เราทุกคนน่ะ ไม่ยอมแพ้กับมัน แต่ทุกตำนานก็มีวันที่มันเริ่มจางหาย ปีแล้วปีเล่าวาวเริ่มเงียบ ไม่มีการอัปเดต ไม่มีข่าว ไม่มีแม้แต่คำว่าเรายังอยู่กับมันนะ และแย่ที่สุดคือปัญหาบอทแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ บอทพังเกมจนคนเทออก ที เอฟ สอง กลายเป็นบ้านร้างที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะปลอมๆจาก เอ ไอ เหมือนคนแก่ที่โดนทิ้งไว้ในบ้านพักคนชราไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีแม้แต่การ์ดปีใหม่ Team Fortress สอง ไม่ได้ตาย แค่มันกำลังรอใครสักคน ที่จะพามันกลับไปเหมือนวันวาน ถึงแม้วาวจะเงียบ แต่ผู้เล่นไม่เคยเงียบ คนที่ยังสร้าง map ใหม่ คนที่ยังทำ เอส เอฟ เอ็ม Animation คนที่ยังเข้าไปเล่น casual คนเหล่านี้ไม่ใช่แค่แฟนเกม พวกเขาคือปอด ที่ยังสูบฉีดอากาศให้ ที เอฟ สอง มีชีวิตอยู่ แล้วคุณรู้อะไรไหม มันอาจจะเป็นเกมเดียวในโลก ที่ไม่ต้องมีการอัปเดต แต่ก็ยังไม่ตาย นี่ไม่ใช่เกมของวาวแล้ว นี่คือเกมของเรา หลายคนยังเฝ้าหวังว่าวาวจะหันกลับมาแม้แต่ patch เล็กๆ หรือว่าอีเวนต์หนึ่งครั้งต่อปีก็ยังดี บางครั้งหวังแค่ให้พวกเขาบอกว่าเราไม่ลืม ที เอฟ สอง นะ แต่คุณรู้อะไรไหม บางทีเราไม่ต้องรอวาวแล้วก็ได้ เพราะความหวังที่แท้จริงของ ที เอฟ สอง มันก็คือคนที่ยังเล่น จนถึงทุกวันนี้ คนที่ยังพูดถึงมันอยู่ตอนนี้ อย่างคุณที่นั่งดูคลิปอยู่ตรงหน้า Team Fortress สอง อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดในโลกอีกต่อไป แต่มันคือเกมที่มีหัวใจ มันเคยทำให้เราหัวเราะ มันเคยทำให้เราร้องไห้ และมันยังอยู่เพราะความรักของผู้เล่น ถ้าคุณยังรัก ที เอฟ สอง อยู่ อย่าปล่อยให้มันเงียบ อย่าให้มันตายในใจของคุณ เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เกม แต่สำหรับบางคน มันคือความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน เอาจริงก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเกมฟอร์มยักษ์อะไรเนี่ยเกม เอฟ พี เอส อะไรเนี่ยมันมาแบบโอ้โหลืมล่ำเลยนะเออก็เลยแบบว่าเกม ที เอฟ สอง เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบมันไม่ได้เล่นแบบตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นอ่ะเออคือแบบมันเป็นเกมเก่าอ่ะทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่นะแบบมันก็มีเกมใหม่ๆมาแทนที่บ้างอะไรบ้างนะครับแต่เกม Team Fortress สอง เนี่ยผมแบบให้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่เล่นกลับมาเล่นเมื่อไหร่ก็สนุกตลอดนะถึงแม้มันจะไม่มีอัปเดตก็ตามนะอาจจะมีอัปเดตมาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังมีอ่ะเออดีกว่าแบบปล่อยให้ทุกคนเล่นกัน casual เล่นในเซิร์ฟชุมชนอะไรประมาณเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนธรรมดาที่เล่นเกมเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยเออมันก็รู้สึกเอ่อมันก็รู้สึกว่าเบื่อได้นะเออก็เลยแบบเอ่ออยากให้มีการอัปเดตขึ้นมันอาจจะมีคนติดเล่นประมาณเล่นเกมเนี่ยเออเพิ่มขึ้นอีกก็เล่นยาวๆอ่ะปกติอาจจะมาเล่นประมาณวันสองวันเนี่ยเออแล้วก็ไปเล่นเกมใหม่ๆอะไรอย่างงี้แต่ถ้ามีการอัปเดตมาเนี่ยคนอาจจะติดนะครับเออก็แบบอาจจะเล่นเพิ่มขึ้นสักเดือนสองเดือนหรือว่าอาจจะเล่นตลอดเลยก็มีนะเออผมก็อยากมีผมความรู้สึกของผมก็จะเป็นประมาณนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นนะคิดยังไงเหมือนกันนะก็เลยแบบถ้าน้องๆที่เพิ่งแบบเพิ่งรู้จักเกมนี้เนี่ยก็ถือว่ายินดีด้วยครับคุณได้เล่นเกมที่ไม่มีวันตายแล้วนะ <laughs> ซึ่งเราต้องมามองหาปัญหาก่อนนะครับ ปัญหาหลักเลยนะครับวาวไม่อัปเดตจริงจังมาเป็น สิบ ปี มีแต่ patch เล็กๆ ผู้เล่นเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะโดนสาดกระสุนทันทีเลยนะ คอนเทนต์เก่านะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรใหม่นะครับ ทุกเทศกาลคือการรีไซเคิลนะครับ ก็เหมือนกับว่าปีก่อนเนี่ยมีคริสต์มาสอย่างนี้ อีกปีหน้าก็จะมีเหมือนเนี้ยอย่างเงี้ยอีกทีนึงอ่ะ เออประมาณนี้ก็เลยเรียกว่ารีไซเคิลนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูสมมุติกันนะครับว่าถ้าเราเป็นทีมวาวเนี่ยแล้วเราอยากทำให้ ที เอฟ สอง กลับมาฮิตเหมือนสมัยก่อนเนี่ยจะทำยังไงนะครับหนึ่งนะครับอาจจะ rebrand เกมเป็น ที เอฟ สอง Remaster นะครับทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูแบบความสดใหม่เพิ่มขึ้นมีลูกเล่นเพิ่มนะครับหรือว่า skin การเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้สองนะครับเปิดระบบ ranking นะครับหรือว่าเปิดให้แบบมีการเก็บ rank ขึ้นมานะอาจจะทำให้ผู้เล่นผู้เล่นที่แบบเก็บ rank ตึงๆเนี่ยเข้ามาแบบเพิ่ม rank ในเกมนะไม่ใช่แค่แบบยิงมั่วๆไปวันๆนะอ่าสามนะครับก็เชิญ creator บวกสตรีมเมอร์กลับมาเล่นนะครับทำแคมเปญ ที เอฟ สอง Back หรือว่า Save ที เอฟ สอง นะครับร่วมกับชุมชนแจกของรางวัลในเกมให้คนไลค์นะครับอ่าประมาณนี้ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็คือวาวไม่ได้สนใจ ที เอฟ สอง แบบเดิมแล้ว พวกเขาหันไปทำ stream Dota ทู หรือว่า ซี เอส สอง นะครับ ที เอฟ สอง ก็เหลือแค่ความทรงจำกับแฟนคลับที่ไม่ยอมแพ้นะครับ แม้วาวจะเงียบนะครับ แต่พลังของแฟน ที เอฟ สอง เนี่ยยังมีอยู่นะครับ เล่นกันเองเลยครับใน Community Server จัดกิจกรรม fan-made นะครับ หรือว่าทำ เอส เอฟ เอ็ม หรือว่า mod มาใหม่ๆนะครับ แล้วก็แชร์คลิป ที เอฟ สอง ตลกๆ ให้คนรุ่นใหม่รู้ว่าเกมนี้เคยเทพแค่ไหนนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเกมจะตายหรือไม่เนี่ย ไม่ใช่เพราะ dev นะครับ แต่เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยเลิกสนใจเกมนี้นะครับ แล้วถ้าใครที่ยังรัก ที เอฟ สอง อยู่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมขอไลค์ที่ หนึ่งร้อย ได้ไหมครับทุกคน โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย